สวัสดีค่ะ ดวงของคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับอาจารย์ก้อยกันกวีช่อง YouTube มาลินีพยากรณ์กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ จะดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพตามลำดับค่ะ มาดูกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี้ยจะมีส่วนไหนดีและส่วนไหนที่ต้องระวังบ้างสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ
ด้านของการงานนะคะที่ผ่านมาเนี่ยคนวันจันทร์เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าจะต้องเร่งรัดจัดการในการงานนะคะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่การทำงานของคุณบางทีก็ไม่ได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่แต่คงจะต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ และก็การจัดการปัญหาอะไรเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณจะหาทางออกและมีความชัดเจนในด้านของการทำงานมากขึ้นค่ะ คนวันจันทร์นะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความโชคดีค่ะคุณจะมีผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนหยิบยื่นโอกาสดีๆนะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้อง ได้ได้รับมอบหมายหรือบางทีถ้าถ้ามีมีโอกาสดีๆเข้ามาคนวันจันทร์ก็คงจะต้องรับโอกาส ดีๆเข้ามาบางทีคุณอาจจะได้งานใหม่ได้โครงการใหม่ๆก็เพื่อที่จะแสดงศักยภาพของคุณนะคะแต่คุณก็ มีตัวช่วยค่ะก็คือผู้ใหญ่ที่หยิบยื่นเนี่ยแหละก็เขาก็จะเป็น ผู้สนับสนุนหรือผู้ให้คำปรึกษาอยู่เบื้องหลังและตัวคุณเองก็คงจะต้องศึกษาเรียนรู้นะคะหาข้อมูลแล้วก็ฝึกทักษะของตัวเองไปนะคะในด้านของการงานในช่วงเดือนนี้นะคะการงานไพ่สามถ้วยค่ะไพ่สามถ้วยนี่ถือว่ามีความโดดเด่นนะคะคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะ คุณที่คิดจะเปลี่ยนงานขยับขยายคุณจะมีโอกาสมีข่าวดีเรื่องของการทำงาน มีข่าวดีเรื่องของผลประโยชน์นะคะมีคนชักชวนให้ไปทำงานหรือบางทีก็เลือกไม่ถูกว่าจะไปกับใครดีนะคะจะไปงานตรงไหนดีตรงนี้ก็เรียกตรงนี้ก็เรียกคนวันจันทร์จะเกิดภาวะของความสับสนว่าเออช่วงนี้มีแต่คนเห็นความสามารถของคุณนะคะประการต่อมาค่ะถ้าหากคุณทำงานในด้านของการตลาดคนวันจันทร์ช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเร่งไปหาลูกค้าติดต่อประสานงานให้มากขึ้นคุณจะมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาการใช้สื่อสารออนไลน์หรือมีการไปเพื่อฝึกอบรมทีมงานของตัวเองเพื่อให้มาต่อยอดในทางธุรกิจก็จะเป็นช่วงของคนวันจันทร์ในช่วงพฤศจิกายนจะเป็นช่วงที่ เร่งด่วนในด้านนี้เหมือนกันนะคะใครที่คิดอยากจะทำกิจการเองหรือทำอาชีพเสริมคุณก็จะมีโอกาสมีช่องทางมีเพื่อนแนะนำนะคะมีเพื่อนใหม่ๆหรือมีทีมงานที่มีศักยภาพเข้ามาช่วยเหลืออันนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีค่ะการงานเดือนพฤศจิกาเป็นเดือนที่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานหรือการได้ทีมงานใหม่ๆการได้โครงการใหม่ๆเข้ามาเป็นช่วงของการอดทนและมุ่งมั่นและเป้าหมายของคุณจะมีความสำเร็จเขาเรียกว่า สิ่งที่คุณได้ทำมานะคะก็ทำให้คุณเกิดผลงานเป็นที่ยอมรับ บางคนทำงานประจำอยู่เนี่ย ผลงานของคุณก็ได้รับชื่อเสียงได้มีเกณฑ์พิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการยอมรับจากเพื่อนฝูงสังคมและมีชื่อเสียงในการทำงานด้วยค่ะสำหรับเรื่องของการเงินค่ะ การเงินคนวันจันทร์นะคะไพ่อัศวินเหรียญนะคะก็ยังมีเรื่องของการเงินเข้ามาหรือมีเงินเก็บสำรองอยู่แต่ถ้าหากคิดจะลงทุนอะไรก็ถือว่าช่วงนี้ยังไม่เหมาะนะคะบางทีคุณจะรู้ค่ะคุณจะมีเซนส์ว่า ช่วงนี้สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลากลัวลงทุนไปแล้วผลประโยชน์อาจจะไม่ได้ตามคาดหมายนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของคนวันจันทร์นะคะแต่ก็ตัวเองอาจจะอยากหารายได้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของทักษะที่ตัวเองสะสมมาหรือบางทีบางคนก็จะหยิบงานเก่าๆมาปรับปรุงหรือบางคนอยากจะทำงานออนไลน์นะคะถือว่าการเงินก็อยู่ในช่วงที่ดีแต่ก็ระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะคะบางทีคนวันจันทร์ก็มีเรื่องการใช้จ่ายการปรับปรุงที่อยู่อาศัยการอยากจะได้ยวดยานพาหนะใหม่นะคะ สำหรับเรื่องของความรักค่ะไพ่พระฤาษีนะคะถ้าเป็นความรักของคนที่คบหาดูใจกันมานานเนี่ย ก็จะอยู่แบบเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรนะคะก็ยังไม่ได้มีโครงการที่จะจะแต่งงานหรือบางคนก็อาจจะมีโครงการวางไว้ก็อาจจะเลื่อนนะคะเลื่อนการแต่งงานก็ยังรักกันอยู่แต่ว่าอาจจะด้วยของเศรษฐกิจหรือด้วยด้วยของสภาวะแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงก็เลยทำให้เลื่อนการแต่งงานออกไปนะคะถ้าเป็นคู่ชีวิตเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนคุณก็จะต้องช่วยเหลือเป็นเรื่องของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะเรื่องของคนโสดคนวันจันทร์นะคะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะไพ่เด็กถือถ้วยช่วงนี้คุณอาจจะมีคนมาจีบมาชอบพอแต่คุณอาจจะ แอบชอบใครสักคนหนึ่งนะคะที่คุณไม่กล้าแสดงออกคนคนนั้นอาจจะมีอายุมากกว่าคุณหรือคุณอาจจะชอบ คนในสายงานเดียวกันที่ดูแล้วมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี หรือมีอายุมากกว่าคุณแต่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังต้องเช็คสถานะนะคะบางทีอาจจะไปชอบคนมีเจ้าของในด้านของความรักเนี่ยถ้าเป็นคนโสดเนี่ยสถานะเหมือนกับแอบปลื้มแอบชอบนะแอบภูมิใจในสิ่งที่คนคนนั้นเขารู้สึกว่าทำงานเก่งมีความอบอุ่นแต่ก็ต้องค่อยๆดูใจกันไปก่อนนะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะยัง อยู่ในช่วงของมีเพื่อนฝูงมากมายเหมือนกับมีคนเข้ามาเยอะตัวของคนวันจันทร์ก็ยังเลือกอยู่เพราะงั้นเนี่ยใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะไม่ต้องรีบร้อน ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายกันค่ะสี่เหรียญคนวันจันทร์ระวังเรื่องของอาหารการกินระวังเรื่องของความเครียดสะสมหรือบางทีการทำงานหนัก แล้วก็การกินอาหารมากเกินไปแล้วไม่ได้ออกกำลังกายก็ระวังมีน้ำหนักเพิ่มแต่ที่ที่ดูแล้วเนี่ยตามไพ่เนี่ยก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ก็ควรจะหมั่นออกกำลังกายบ้างนะคะบางเรื่องเนี่ยถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสอะไรก็อย่าเอามาเก็บมาคิดมากนะคะบางทีก็ปล่อยวางได้ก็ทำให้สุขภาพจิตสุขภาพสุขภาพกายแข็งแรงดีค่ะจบการดูดวงไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากช่อง YouTube ของอาจารย์ก้อยกันกวีมาลินีพยากรณ์ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ